กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี ฮ่าฮ่า ได้ดูตัวอย่างกันไปเต็มๆแล้วใช่ไหมครับ กับ Snow White นะครับเวอร์ชัน Live Action ที่จะเข้าฉายในปีหน้าประมาณเดือนมีนาคม นะครับ หลังจากที่ ได้มีตัวอย่าง หลุดเล็ดลอดกันมา เป็นพักๆนะครับ ตอนนี้ตัวอย่างจริงตัวอย่างเต็มก็ได้ปล่อยออกมาแล้ว นะครับ กู หลังจากได้ดูตัวอย่างแล้ว กูชัดเจนมากเลยครับว่า กูอยู่ฝั่ง ราชินีใจร้ายนะฮะราชินีใจร้ายกูอยู่ฝั่งราชินีใจร้ายแน่นอนที่สุดโดยไม่มีข้อแม้นะฮะ ลองไปดูตัวอย่างกัน นะครับ ตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ย พูดง่ายๆว่า ไม่มีอะไรพลิกล็อก เจกว่าสร้างความผิดหวังให้กับ แฟน Snow White ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาง่ายๆ คนใกล้ตัวเนี่ย เขาแฟนดิสนีย์เลยนะฮะ ตั้งแต่ตอน The Little Mermaid ละอันนี้เราตัดเรื่องของ woke เรื่องของ การบุลลงบูลลี่อะไรไปอ่ะไม่มีหรอก นะฮะเป็นเรื่อง pure ๆเกี่ยวกับ production เกี่ยวกับ ตัวละครเกี่ยวกับ character ที่ดิสนีย์เสนอมาตั้งแต่ The Little Mermaid นะครับ ไม่ใช่บอกว่าไม่ดี ดูจบแล้วก็โอเค สนุกดีนะฮะแต่ก็เป็นที่รู้กันว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ทางดิสนีย์เนี่ย เขาเกิด อาการ นะครับ ที่เรียกว่า woke นะครับความเท่าเทียมกันทางชาติพันธุ์ ทางเพศนะฮะ ทุกอย่าง เขาตั้งใจจะสร้างความเสมอภาค ใน เรามนุษยชาตินะครับสงสัยคิดว่าตัวเองเป็นธานอสนะฮะ ก็เลยคิดว่าจะสร้าง ความสมดุลให้เกิดขึ้น กับมวลมนุษย์ใน โลกนี้นะฮะ ก็เลยอย่างที่เห็นว่า หนังไม่ประสบความสำเร็จทางรายได้เท่าที่ควร มีกระแสติดลบมาตั้งแต่ก่อนที่หนังจะเข้าฉายนะฮะสำหรับ The Little Mermaid ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ ที่ทางผู้บริหารของสตูดิโอเนี่ย ก็น่าจะรับกลับไปพิจารณา ไม่มากก็น้อยนะฮะคงไม่แบบมึนๆ แถกแถ สไลด์กำแพงไปเรื่อยนะครับเหมือนมีหมัดหมาอะไรเงี้ยคันคือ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 กูจะทำกูจะทำอ่ะนะครับก็ สะเทือนไปพอสมควรสำหรับเจ้าพ่อหนังครอบครัวนะฮะอย่างค่ายดิสนีย์ พอมาวันนี้ มาถึง Snow White นะครับ Snow White เนี่ยเป็น อภิมหาการ์ตูนอมตะ ที่เด็กๆทุกคนยันคนแก่หัวงอกนะครับ ต้องรู้จัก จะเคยดูไม่เคยดู ก็ต้องรู้จัก Snow White นะครับเพราะเราได้เห็นการ์ตูน กับคนแคระ Snow White น่ารักขาวปากแดงจิ้มลิ้มนะครับ กระโดดโลดเต้นร้องเพลงอยู่ใน ภาพยนตร์มาไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะฮะ ทุกวันนี้เด็กรุ่นหลังอาจจะไม่ได้รู้จัก Snow White อะไรแบบลึกซึ้งหรือผูกพันอะไรมากมายเพราะว่า มันมี สารพัดวัฒนธรรมสารพัดตัวละครตัวการ์ตูนเอ้ยโน่นนี่นั่นมาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องก็ถูกหยิบจับมาสร้างเป็น live action เวอร์ชั่นที่คนแสดงจริง หลายๆเรื่องก็ทำได้ดีของค่ายดิสนีย์เองเนี่ยอย่าง The Lion King เนี่ยโอ้ดีมากนะครับ บาร์บี้นะฮะ สนุกนะครับสนุกแล้วก็แบบ ให้นัยยะอะดูแล้วแบบได้ความรู้นะครับหนังก็แบบตอนแรกก็นึกว่าอย่างบาร์บี้เนี่ยมันจะออกมาแบบ สนุกสนานเฮฮาอะไรเงี้ยเป็นหลักนะฮะตลกบ้องบ้องตลกติงต้องปัญญาออกก็ว่าไปแต่ปรากฏว่ามันดีอย่างคาดไม่ถึงนะครับจนกระทั่งถึงขั้นได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ออสการ์กับเขาเลยทีเดียวนะฮะ ย้อนกลับมาที่ Snow White หลังจากที่มีข่าวมีตัวอย่างหลุดลอดออกมาเป็นระยะ มีเรื่องราวฉาวมีเรื่องราวดราม่าในกองถ่ายในโน่นนี่นั่นนะครับกับตัวอย่างแรกที่ปล่อยมาก็ถูกด่ากันแบบเจ็ดชั่วโคตรเหมือนสะพานพระรามสองที่สร้างไม่เสร็จสักทีนะฮะประมาณนั้น สตูดิโอตอนแรกก็มีข่าวจาก ผลกระทบนะครับมีข่าวมาว่าผลกระทบจาก โซเชียล จากกูรูจากแฟน ทั้งติ่งทั้งด้อมทั้งหลายแหล่ที่ได้ดู นะฮะ ภาพครั้งแรกกับการเปิดตัวนางเอกนะฮะผู้จะมารับบท Snow White นะครับ ก็แน่นอนว่า เป็นเสียง ตอบรับ แบบปังพินาศมาก นะฮะทุกคนแทบจะให้คะแนนเป็นเอกฉันท์ว่า อีหยังวะ Snow White เวอร์ชั่นคนเล่น ดิสนีย์ นี่มันเป็นวัตถุดิบของมึงนะ มึงไม่ได้ไปซื้อเข้ามามันเป็นผลผลิตระดับคลาสสิกของ you เลย ทำไมถึงได้ ไม่คิดหน้าคิดหลังทำอะไร แบบนี้ออกมาวะโอเคหลังจากนั้นก็ข่าวก็ โน่นนั่นนี่นะฮะดราม่งดราม่ามาเป็นระยะนะฮะ ตัวนางเอกที่เป็น Snow White ก็ออกมาปากแจ๋วเถียงสู้เถียงยับนะครับไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะครับ กูคือ Snow White ใครจะทำไมนะครับ และที่สำคัญ โคตรงงนะครับกับการที่ได้แกลกระดอตนะฮะ คุณน้องสุดสวยนะครับจากจักรวาล Fast and Furious นะฮะ ที่รออยู่เหมือนกันว่าตอนใหม่เนี่ยชีจะกลับมาจริงหรือเปล่านะฮะมารับบทเป็นราชินีใจร้าย แม่เจ้า แล้วหมาที่ไหนจะเชียร์ Snow White นะครับ พอตัวอย่างเต็มๆจริงๆออกมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ตัวอย่างยิ่งตอกย้ำว่า กูชัดเจนกูทีมราชินี นะฮะ อิ Snow White ตายซะเถอะ <laughs> นะครับ ดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยเขาก็แทบจะถอดมาจากเวอร์ชันการ์ตูนน่ะซึ่งไม่แปลกนะครับเพราะเขาก็ทำแบบนี้กับ ทุกเรื่องที่ดัดแปลงจาก แอนิเมชันมาเป็น live action จากฉบับการ์ตูนมาเป็นคนเล่น นะฮะ แต่สำหรับตัวอย่างของ Snow White ที่ปล่อยมาเนี่ย ผมว่า น่าจะต้องมีการแก้ไข กลับไปคิดอีกทีนะครับเพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ยทุนสร้างของ Snow White เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ใช้ทุนสร้างสูงมาก แถมมีปัญหาก็เยอะดราม่าก็แยะนะฮะ ก็ถูกมองไว้เหมือนกันว่า เป็นตัวเก่งเกรง เลยล่ะ ว่าจะเป็นหนังที่ สร้างหายนะ ให้กับทางสตูดิโอผู้สร้าง จะจริงเท็จหรือไม่ ก็ต้องรอดู มีนาคมปีหน้า แต่จากตัวอย่างแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะฮะ ตามช่องทางโซเชียลนะครับ เฮ้ย เหนื่อยว่ะ คิดอะไร เอาใจช่วยก็แล้วนะฮะ กูว่ากูไปนั่งรอหน้าห้อง ไอ ซี ยู ดีกว่านะครับ ตาดีก็ละอ่า ตาดีก็ได้ ตาร้ายก็เจ๊งชิบหายกันละมึง ดิสนีย์นานนี้นะฮะ ถามจริงเหอะ มีใครเชียร์ Snow White บ้าง นะครับ แม่ ทำไปได้ <laughs> คิดอะไรอยู่นะครับ ดิสนีย์นะฮะ ไม่ใช่บอกว่าน้องเล่นไม่ดี น้องเป็นอีกหนึ่งดาราเจ้าบทบาทเลยนะขอบอก สำหรับ บท Snow White เนี่ย จะเป็นสิ่งที่จะบอกว่า บันเทิง ของแท้